ข้างบนนี้เป็นอะไรครับผมที่เราจะขึ้นไป
อ๋อเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ
ครับเป็นของโบราณโบราณเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับที่ประดิษฐานอยู่ บนยอดเขานะครับ
ครับ
กำลังจะขึ้นไปสักการะแล้วก็ไปดูได้ข่าวว่าท่านแขนอะไร
ไปสำรวจ
รู้สึกว่าจะครับจะ
ว่า ชำรุดทรุดโทรมตรงไหนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับชำรุดว่าจะได้เข้าไปซ่อมแซมได้นะครับ
ครับผมครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับ
แต่ทางเนี่ยอาจารย์ทางเนี่ยจะชันมาก
สูงสูงชันมากครับ
ครับ ครับตอนนี้นะครับอาจารย์ศักดิ์ก็จะนำพาเราขึ้นเขาสูงนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของภูพระบาทน้อย ของจังหวัดสระบุรีนะครับ หากเรามองลงไป นะครับตอนนี้เนี่ย นะครับก็ เป็นต้นทางพอสมควร นะครับ ธรรมชาติป่าเขาก็ยัง สมบูรณ์ดูดีอยู่นะครับ ข้างทางนี้เป็นหน่อไม้ ครับ ทางตอนนี้นะครับ ลาดชันมากครับผม ข้างบนนู้น เป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ ที่เราจะนำ พระโพธิสัตว์กวนอิม นะครับขึ้นไปประดิษฐาน ยังยอดเขานะครับ และ เรามีการ จะไปบูรณะพระที่ข้อพระหัตถ์ของ พระพุทธรูปนี้นะฮะชำรุดทรุดโทรม นะครับเดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์นะครับจะนำพา เราไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมอาจารย์โอเล่เหนื่อยมากครับ เขานี่สูงจริงๆเลยครับ และชันด้วยครับ ก็จะเห็นนะครับ ภูมิทัศน์ นะครับของ ยอดเขา ดงขุยนะครับ แห่งจังหวัดสระบุรีแห่งนี้นะครับ วัดเขาดงขุยเนี่ยครับผม มีพระพุทธรูป ปางสมาธินะครับที่อยู่บนยอดเขา รู้สึกว่าจะ ชำรุดทรุดโทรมนะครับ ตามที่ท่านอาจารย์ศักดิ์ท่านได้บอกไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการบูรณะซ่อมแซม พระบนยอดเขาสูงนี้นะครับ เดี๋ยวได้ยังไงเราตามไปดูนะครับ ครับท่านอาจารย์ศักดิ์ก็ จะนำพาพวกเรานะครับ ถวาย พวงมาลัยแด่องค์พระ พุทธมงคลนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปบนยอดเขาดงขุยแห่งนี้ นะครับ เดี๋ยวตามอาจารย์ท่านมานะครับ อาจารย์กล่าวอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับผม
ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่กลุ่มธรรมยานเราจะขึ้นมาบูรณะ องค์พระประธานนะครับ พิมพ์ ปางตรุมานนะครับ เพื่อที่จะให้ เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของ สาธุชนทั่วไปนะครับ สิ่งที่สึกหรอก็จะมีนิ้วมือนะครับ นิ้วมือแล้วก็ส่วนหูนะครับ แล้วก็ลงสีใหม่นะครับยกขึ้นมาบูรณะครับตอนนี้ ก็จะฝากถึงญาติธรรมทุกท่านนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้นะครับ คนละนิดคนละหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงทรัพย์นะครับ แรงใจครับช่วยกันเข้ามาครับ จะได้เป็น ศาสนสถาน ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเราสืบต่อไปนะครับขอบคุณครับ การดำเนินชีวิต เขายิ่งสูงเท่าไหร่ การที่เราจะขึ้นเขาสูงอะ ถ้าเราเดินตัวตรงๆเนี่ย น้ำหนักจะลงที่เท้าทั้งสองข้างมันจะหนักมากและมันจะเหนื่อยมาก แต่ถ้าเราก้มใช้มือเท้าขึ้นไปด้วยเท่ากับว่าเรา คลานขึ้นเนี่ยน้ำหนักมันจะถ่วงมาทั้งฝ่ามือทั้งสองข้างแล้วก็ฝ่าเท้าสองด้าน มันจะเบาลงก็เหมือนกับการดำเนินชีวิต ถ้าเราอยู่ในชีวิตกลุ่มในกลุ่มสังคมกลุ่มไม่ใช่กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่หรือว่าสังคมครอบครัวที่พื้นฐานของเราเนี่ย การดำเนินชีวิตเราต้องทำตัวเหมือนกันเราขึ้นเขา บางท่านนี่ตำแหน่งอาจจะสูง แต่ถ้าท่านยิ่งสูงยิ่งเชิดปัญหาท่านจะเกิด แต่ท่านรู้จัก อ่อนน้อมถ่อมตน บางท่านอายุจะน้อยแต่ ตำแหน่งสูง แต่บางท่านอายุมากแต่ตำแหน่งต่ำกว่าคือเป็นลูกน้องนี่ ถ้าเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบารู้จักคลายรู้จักเดินในสายกลางเนี่ย การทำงานการดำเนินชีวิตต่างๆของเรานี่จะไปได้ดี และก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น นะครับมันก็เหมือนกับการขึ้นเขา ชีวิตคนเรา ครับ
หมามันก็วิ่งนี่เห็นไหม
ครับสวัสดีครับวันนี้มาสำรวจถ้ำไตรภูมินิมิตนะครับที่เคยมาถวายองค์พระประธาน พระธรรมยานองค์ที่3นะครับตอนนี้หลวงปู่กำลังจะพาเข้าสำรวจภายในถ้ำนะครับเชิญครับ
เข้ามาที่นี่มันเย็น เรา
อืม
อันนั้นจะกินเอากินเอาก่อนนี่
อืม ครับก็บรรยากาศก็จะมีความอุณหภูมิเนี่ย ข้างนอกนะครับ จะมีแต่ความเย็นนะครับผมตรงนี้นะครับ หายใจ ครับ
ไฟมันไม่ยาก
มืดมืดมากครับผมในข้างใน
แต่ก่อนภาษาเขาเดินเข้มนะ
ครับตอนนี้ก็มีค้างคาวหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ ในถ้ำนะครับ ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์ เนี่ยที่ไปแล้วก็ไปตรงโน้น แต่ท่านหลวงปู่เดินรอบหมดแล้วสำรวจหมด ไหนรูไหน
ครับสวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านครับตอนนี้ก็ ผมพร้อมกับอาจารย์โออาจารย์หนึ่งนะครับได้มาสำรวจถ้ำแห่งใหม่นะครับที่อำเภอแก่งคอย ซึ่งเป็นสถานที่สวยงามมากที่คนยังไม่ค่อยขึ้นมา สำรวจกันนะครับเหมาะมากสำหรับการที่จะนำพุทธศาสนาเข้ามาและก็เหมาะสำหรับการที่จะปฏิบัติธรรมมากครับ
ครับ ครับก็มาสำรวจถ้ำนะครับ ที่สุดท้ายนะครับก็คือเป็นถ้ำธรรมชาติตอนนี้นะครับ โดยอาจารย์ศักดิ์นะครับ ท่านได้มาพบถ้ำแห่งนี้นะครับ อย่างที่ เดี๋ยวเราที่เราได้ดูกันเมื่อสักครู่เห็นเป็นศิวลึงธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีหินงอกหินย้อยนะครับ อา
ครับผม
จารย์แนะนำว่าเป็นยังไงบ้างครับผมตรงนี้
ก็ตรงนี้เหมาะกับ เราจะนำพุทธศาสนาเข้ามา
ครับ
ครับน่าจะเป็นสร้างเป็นที่พักสงฆ์เพื่อที่จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนี่คือจะเหมาะมาก
ครับ
คือสงบเยือกเย็นแล้วก็มีธรรมชาติให้เราได้สัมผัส
ครับ
ครับแล้วก็จะมีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สุดยอดเลยตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นสถานที่ที่หาพบได้ยากมากครับ
ครับ
อยากเชิญชวนให้ญาติธรรมทุกท่านนะถ้ามีโอกาสก็มาสัมผัสด้วยกัน
ครับแล้วมาร่วมสร้างกับพวกเราเนาะเพราะว่าต่อไปเราก็จะดำเนินการสร้างนะครับ
ครับ ใช่ครับ
พุทธสถานเพื่อที่การปฏิบัติธรรม
ครับ
นะครับ นะฮะครับอาจารย์หลังจากวันนี้รายการ เป็นรายการอาจารย์จะฝากข้อคิดใดๆให้กับญาติธรรมไหมครับ
ก็อยากจะฝากว่าการที่เราจะคิดจะทำบุญ หนึ่งคือบุญละเอียดบุญหยาบเนี่ย
ครับ
นะครับบุญหยาบคือการสร้างวัดวาอารามอะไรต่างๆ
ครับ
นะครับ คือไม่ต้องรอให้เรารวยก่อนถึงจะสร้าง
ครับ
นะครับ เราจะยากดีมีจนอะไรก็ช่างแม้แต่บาทหนึ่ง5 บาท 10 บาทก็เป็นบุญ
ครับ
อนุโมทนาสาธุก็เป็นบุญ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ครับ
ครับ
อยากเรียนเชิญทุกท่านนะมาร่วมกันครับ
ครับ
และหลายท่านจะได้เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันครับในจุดนี้
ครับ ครับถ้าหากมีผู้ใดสนใจนะครับเกี่ยวกับ
ครับ
การบูรณะปฏิสังขรณ์วัดและการสร้างพุทธสถานสร้างสถานปฏิบัติธรรมนี้ครับติดต่อกับอาจารย์ได้ที่เบอร์อะไรครับ ครับ
089-085-3424 ครับ
ครับแล้วเราจะได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับสำหรับรายการเส้นทางธรรมญาณสัญจรช่วงนี้นะครับก็ขอกราบลาทุกท่านณโอกาสนี้นะครับสวัสดีครับ